สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำการใช้โปรแกรมเบื้องต้นนะคะ คือโปรแกรม Construct ทู นะคะ จะเป็นการใช้งานโปรแกรมเบื้องต้นการรู้จักเครื่องมือต่างๆ ภายในโปรแกรมนะคะ อันดับแรกก่อนที่เราจะสร้างไฟล์โปรแกรมขึ้นมานะคะ ให้เรามาตั้งค่าตรงที่ Preference ก่อนนะคะหน้าของ General ตรงนี้มันก็จะถามว่าให้เช็คอัปเดตต่างๆ หรือเปล่านะคะ ถ้าอยากให้เช็คให้แจ้งเตือนการอัปเดตต่างๆ ก็ติ๊กตรงคำว่าเช็คนะคะ ถ้าไม่อยากให้มันแจ้งเตือนก็ติ๊กตรงคำว่า don't check อ่าแล้วก็มาตรงที่ preview นะคะ default preview browser นะคะ มันก็คือการที่เราจะ preview ตัวโปรเจกต์ออกมาดูนะคะ ว่าให้มันไปปรากฏที่เบราว์เซอร์ไหนนะคะ แนะนำให้เลือกเบราว์เซอร์ที่เป็น Chrome อ่าตรงอื่นก็ไม่มีอะไรนะคะ จากนั้นก็มาที่ตรงแถบ Auto Save นะคะ Auto Save ก็มันจะเป็นการถามว่าให้เราอ่ามันเซฟ auto หรือเปล่านะคะ ถ้าอยากให้เซฟ auto ก็ติ๊กตรงนี้ แล้วก็มาเลือกว่าให้มันเซฟอัตโนมัติทุกกี่วินาทีหรือกี่นาทีนะคะ ส่วนตัวสุดท้าย after preview ก็คือให้มันเซฟตลอดทุกครั้งตอนที่เรา preview ดูนั่นเองสำหรับตรง Backup นะคะ Backup ก็คือสำหรับคนที่มีเครื่องคอมมีปัญหาหรือว่าไฟตกไฟดับบ่อยอะไรประมาณนี้นะคะ มันจะเป็นการสำรองไฟล์ของไฟล์โปรเจกต์ที่เราทำไว้นะคะ ถ้าอยากให้มันสำรองไว้ก็กดติ๊กที่คำว่า keep up to นะคะ ว่าให้มันสำรองเป็นกี่ไฟล์ดี แล้วก็เลือกได้เลยอ่าอันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าตรง preference เสร็จเรียบร้อย แล้วก็จะขอแนะนำแถบแรกนะคะ คือแถบไฟล์นะคะ มันก็จะมีเครื่องมือต่างๆ เครื่องมือแรกนะคะก็คือ new new ก็คือการสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมานะคะ มันก็จะมีให้เลือกอลักษณะโปรเจกต์หลากหลายนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากเริ่มต้นสร้างทำใหม่เองนะคะ ก็ให้เลือกอันแรกแล้วกด open อ่า มันก็จะเป็นตัวเอฟเฟกต์หน้าแรกของเราขึ้นมานะคะอ่าขออภัยค่ะ มันก็จะเป็นตัวโปรเจกต์หน้าแรกของเราขึ้นมาแบบนี้ อ่า ส่วน Open ก็คือเป็นการ Open ไปเปิดตัวโปรเจกต์ที่เราเคยทำไว้นะคะ ให้มาทำต่อหรืออะไรต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นเมนู Save ธรรมดา Save As แต่การเซฟที่ขอแนะนำนะคะ คือให้เราเซฟตรง Save as Single File ดีกว่านะคะ ก็มันจะเป็นการเซฟโดยการรวมไฟล์ทั้งหมดไปในไฟล์เดียวนะคะ เพื่อไม่ให้ไฟล์ต่างๆเสียหาย ถ้าเรา Save as หรือเซฟธรรมดานี่คะไฟล์ภาพไฟล์อะไรมันก็จะแยกออกจากกัน อันนี้ก็จะเป็นตัว export ไฟล์โปรเจกต์ออกไปนะคะ อ่า โอเค แถบเมนูต่อไปก็คือเป็นแถบ Home นะคะ ก็จะเป็นเครื่องมือต่างๆ ที่ใช้ในการทำโปรเจกต์ ตัวนี้ก็ตัว Run Layout นะคะ ก็คือเป็นตัวที่เราใช้ในการ Preview ดู งานที่เราทำนะคะ ว่ามันออกมาในลักษณะไหนนะ ส่วนตัว Debug Layout ก็คือเป็นการแสดงลักษณะ รายละเอียดต่างๆของโปรเจกต์เราทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Export File นะคะ ออกไป ส่วน Start Page นะคะ ก็ ถ้าสมมุติติ๊กขึ้นมาอย่างนี้นะ มันก็จะเป็นหน้าเริ่มแรก อ่า เหมือนตัวตรงนี้แหละค่ะ เป็นหน้าเริ่มแรกขึ้นมาว่า เราต้องการทำอะไรนะคะ ถ้าไม่อยากให้มีแค่ติ๊กออก โอเค อ่า มาที่ Layout หนึ่งนะคะ คือที่เราสร้างไฟล์เมื่อกี้นะคะ อันดับแรกคือเรามาเปลี่ยนชื่อโปรเจกต์ก่อน จะติ๊กตรงนี้ ติ๊ก แล้วก็กด rename ก็ได้นะคะ หรือว่ามาติ๊กตรงนี้เลย แล้วก็ตั้งชื่อโปรเจกต์ขึ้นมา โอเค ขออธิบายหน้าต่าง เอ่อ หน้าต่างว่างเปล่านี้ก่อนนะคะ อ่า ตรงเส้นประนี้ก็คือว่าเวลาเรารันออกมาแล้วนะคะ มันจะแสดงผลแค่ในเส้นประนะคะ ตรงนอกเส้นประนี้มันจะไม่แสดงผล เพื่อให้ง่ายต่อการทำงานแล้วก็ไม่สับสนนะคะ เราก็จะมาตั้งค่าให้เส้นประแล้วก็ตัวข้างข้างนอกมีขนาดเท่ากัน อันดับแรกย่อให้เห็นขนาดทั้งหมดก่อนนะคะ กด Ctrl แล้วก็ scroll เมาส์ซูมออกนะคะอ่า จากนั้นมาติ๊กตรง layer หนึ่งนะคะ แล้วก็มากำหนด ตรง layout เอ่อ ขอโทษค่ะ ตรง layout size นะคะ ให้มันเป็นขนาดตามที่เรากำหนดก็คือ หนึ่งสองแปดศูนย์ คอมมา หนึ่งศูนย์สองสี่ แล้วก็กด enter นะคะ อ่า อ่า ขนาดข้างนอกมันก็จะเป็นตามที่เรากำหนด จากนั้นเราจะทำให้เส้นประนะคะ เท่ากับขนาดข้างนอกก็ตรงมาที่ตรงนี้ Project Property นะคะ แล้วก็กด View เลื่อนลงมาหาคำว่า Windows Size นะคะ แล้วก็กำหนดขนาดเหมือนข้างบนเลยคือ หนึ่งสองแปดศูนย์ หนึ่งศูนย์สองสี่ แล้วก็กด Enter โอเค มันก็จะมีขนาดมาทับกันเท่าพอดีกันแล้วเนาะ อ่า จากนั้นนะคะ เราก็จะมาแถบที่แถบข้างบนคือ View นะคะ มันก็จะเป็นให้เลือกติ๊กว่าเราจะแสดง เครื่องแถบเครื่องมืออะไรบ้างนะคะ อ่า สมมติติ๊กออกก่อนเนาะ อ่า สมมุติว่าอยากให้มัน status bar ขึ้นก็กด โอเค property bar ขึ้นก็เป็นแถบด้านข้างก็กดนะคะ แล้วก็ project bar ก็จะเป็นแสดงรายละเอียดแถบด้านขวาเนาะ แล้วก็ layer bar ก็จะขึ้นมานะคะ แล้วก็ object bar โอเค อ่า อันนี้ก็จะเป็นการ อ่า ให้มันแสดงแถบเครื่องมือต่างๆ ทีนี้เราลองมาสร้างตัว background ตัวการนำ background เข้ามานำตัวละครเข้ามาว่าทำยังไงบ้างเนาะ เราอันดับแรกเรามาที่ตรงหน้าต่างว่างเปล่านี้นะคะ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็มาตรงคำว่า insert new object ขึ้นมา กดเข้าไปเลย อ่า มันก็จะมี อ่า ให้เลือกหลากหลายนะคะว่าเราให้จะให้มันมีปุ่มหรือเปล่า มี text box มี text ธรรมดา sprite คือตัวละครนะคะ มี background อ่า อ่า เป็นเมาส์ เป็นคีย์บอร์ด ควบคุมต่างๆนะคะ แล้วก็ media ก็จะเป็น audio วิดีโออะไรต่างๆ อ่า สามารถแชร์ผ่านพวกนี้ได้นะคะ อ่า สมมุติเราจะเอา background เข้ามาแล้วก็กดที่ background แล้วก็ insert เข้ามา แล้วก็ ติ๊กหนึ่งครั้ง แล้วก็มาตรงนี้ เพื่อไปเลือก background เข้ามานะคะ โอเค พอมันมาตรงนี้แล้วค่ะให้กดออก อ่า background ก็จะมาอยู่ตรงนี้ อยากปรับขนาดเท่ากันนะคะ ก็มาติ๊กตรง background หนึ่งครั้ง แล้วก็มาตรงที่ไซส์ ก็ปรับขนาดให้เท่ากับ อ่า ตรงพื้นที่บ้านค่ะ คือ หนึ่งสองแปดศูนย์ คอมมา หนึ่งศูนย์สองสี่ โอเค ขนาดเท่ากันแล้วแต่ตำแหน่งไม่เหมือนกัน เราจะมาปรับตรงไหนก็คือมาปรับตรงที่ position นะคะ ปรับให้มันเป็นศูนย์กับศูนย์เลย โอเค ก็จะมีเท่าขนาดเท่ากันแล้ว อ่า งั้นเรามากด preview ดูนะคะ คือ run layout ดูว่ามันจะเป็นไง อันนี้คือ run ผ่านโคมเนาะ อ่า หน้าตามันก็จะออกมาประมาณนี้ จากนั้นถ้าเราต้องการที่จะเอาตัวอะไรเข้ามาอีกดี insert อ่า เอาตัว sprite คือตัวละครเข้ามานะคะ ก็ insert เข้าไปเลย โอเค โอเค อ่า มันก็จะขึ้นหน้าต่างเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปเลือกหาตัวละครของเราเข้ามา แล้วก็ติ๊กออก อ่า ก็จะปรากฏตรงนี้แล้วค่ะ ถ้าเราอยากได้ตัวละครหลาย ๆ ตัวโดยที่ไม่ต้องเปิดไฟล์ซ้ำไปซ้ำมานะคะ เราแค่กด Ctrl แล้วก็ลากวาง ลากวาง อ่า Ctrl ค้างไว้ ลากวาง หรือว่ากด Shift ค้างไว้เพื่อเลือกหลาย ๆ ตัว แล้วก็กด Ctrl ลากวาง โอเค นี่ก็จะเป็นการก๊อปตัวละครที่ง่ายแล้วก็ไวด้วยนะคะ อ่า ลองกด run ดูอีกครั้ง อ่า ตัวละครก็จะเพิ่มเข้ามาแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการอธิบายเครื่องมือแล้วก็การใช้ทั่วไปการใช้เบื้องต้นนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปหน้าก็จะมีการลงรายละเอียดลึกกว่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ